สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะจะพาไปทำ ภารกิจ ภารกิจ หาแมงแคง หาแมงแคงนะคะ ช่วงนี้เป็นอาหารอาหารยอดฮิต เป็นอาหารพื้นถิ่นยอดฮิต แต่ว่า ราคาพุ่งสูงมาก ประมาณเห็นว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัม โห ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราหาได้วันละโล โห <laughs> รีบติดฟัน โอ้โห ก็ โอเคมากเลยนะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูว่าที่มันราคาสูงขนาดเนี้ย มันหายากจริงๆ พูดถึงแมงแคง แมงแคงนี่ก็มีหลาย มีหลายแบบนะ แต่ที่เรากินอ่ะ มันก็ เราจะกินแมงแคงค้อ ที่อยู่บนต้นตะค้อ มันก็จะน่าจะมีทุกที่ที่มีต้นตะค้อ ส่วนแล้วก็อีกอันนึงที่เราจะไปหานี่ก็คือแมงแคงจิก ที่อยู่บนต้นจิก หรือว่าต้นเต็ง มันก็จะขึ้นอยู่ที่ ต้นเต็ง <laughs> ที่ซึ่งเป็นป่าเต็งรังเนี่ยแหละ เออ ตรงที่มันแบบมียอดอ่อนขึ้นมา อืม มีสาระ <laughs> อันนี้ อันนี้คือมีสาระ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่า มันจะ ได้ไหม เราจะได้กี่ตัว วันนี้เราจะได้กี่ตัว นะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน แล้วก็จะเดินทาง ขี่แว้นมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่ตีนเขา แล้วก็จะเดินขึ้นไป หลายกิโลมาก ใช้เวลาระยะเวลา สองชั่วโมง ได้มั้ง กว่าจะถึงไอ้ ป่าที่มีแมงแคงเนี่ย เดินขึ้นเขาเลยนะ <laughs> ไปกัน ไป นี่ใกล้ถึงแล้วที่จอดรถ เอาแทงคน <laughs> ใส่อ c เซสซอรี่ก่อน ออกเดินทาง ลุย เดินขึ้นเขาไปตรงนู้น ข้างบนนู้น โอ้ยหอบ ออกเดินทาง เจอดอกกระเจียวจ้ะ ดอกกระเจียวแดง โอ้ยขาด เป็นทันได้ โอ้ยเหนื่อย ตอนนี้เราเดินขึ้นมาข้างบนแล้วนะจ๊ะ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งพันสองร้อย ฟีตจากระดับน้ำทะเลนะจ๊ะ <laughs> ใช่หรือเปล่ามั่ว ถึงแล้วนะจ๊ะป่าแมงแคง ไปดูกันว่าเราจะได้กี่ตัว น้องจะอยู่บนต้นเต็งที่มีใบอ่อนแบบนี้ แต่ว่า ต้นนี้ไม่มีแหละ นี่เจอน้องแล้วน้องจะอยู่อย่างนี้ วิธีการเก็บของเราก็คือเราจะใช้อินี่นะจ๊ะ ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วเราก็จะ เข้าไปเลย ไหนวะ ลงมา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  อ้าว อ้าว ไม่ลง ชึบ นี่ ลงไป แล้วน้องก็จะลงมาอยู่ในนี้ ตัว มีแต่ตัวไล่วะ ลงไป เอา คือบ่ลง อย่าอย่าจะมาฉัน เดี๋ยวมือแดงไว้แน่เลย เจอดอกกระเจียวอีกแล้ว เจอดอกกระเจียว เก็บดอกกระเจียว เจออะไรเอาให้หมด เจออีกแล้ว ดอกกระเจียว อืมเอาพูดไปสิ เจออีกแล้ว อย่ามาหาแมงแคงหรือหาดอกกระเจียวอะเนี่ยโอ้ย <coughs> ไปไปต่อ ดอกกระเจียวแดง ไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ปกติเราไม่เก็บแบบนี้นะจ๊ะ มันจะฉี่ใส่มือ โอ้ โอ้ไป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 หมดแล้ว เอาพอผักหวานน้ำจ้า เก็บ ไผ่ใหม่ ทุกงามเลยวะ พอยังก็เอาจ้าตอนนี้ เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ้ เราเจอต้นผักหวานจ้า ปุ้ยค่ะอีหลี สุดยอด เก็บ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  เหนื่อย ไม่ไหวแล้ว จะเป็นลม เหงื่อออก เหงื่อท่วมเลยอ่ะ เปียกหมดเลย อยากกลับบ้านแล้ว นี่แม่พี่สะใภ้แล้วก็หลาน ยังลุยอยู่นะจ๊ะ ดิฉันนั่งพักแล้วจ้ะ ไม่ไหว ใกล้ตาย กำลังจะเดินเลาะกลับแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เวลาสิบห้านาฬิกา ไป โอ้ย ตรงนี้วิวสวย อืม สวย ทางลงนะจ๊ะ ยังต้องเดินลงไปอีก สิบหกจุดสามศูนย์ เดินทางกลับบ้าน จ้า เอาผ้ากุหล่มซะละ ถึงบ้านแล้วจ้า สภาพ มาดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง อันที่หนึ่งเราได้แมงแคง ได้เท่านี้แหละ อันที่สองเราได้ ผักหวานจ้า ผักหวาน ผักหวาน แล้วก็เราได้ดอกกระเจียว มีดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวขาว เท่านี้แหละ อ่ะดูสภาพ คุณชายอ้วน อ่า หลังจากหามาเหนื่อยๆเราก็จะกินน้องเป็นอาหารแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะเราจะคั่วกินเด้อ ชึบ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  ลงกระทะแบบนี้เลย ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อย นี่ นี่ แดนถึงเวลาแห่งการกินแล้วนะคะ วันนี้เราจะกินทุกอย่างที่เราหามาได้ นั่นก็คือ แมงแคง ดอกกระเจียว มีปลาร้าสับด้วย แล้วก็แกงผักหวานนะคะ ใส่เห็ดด้วย เห็ดขอน เราได้เห็ดมาด้วยนะคะ นิดหน่อย กินกันเลย แมงแคง แสนอร่อย แซ่บ ขอบคุณจ้า เอ๊ะ เห็ด แซ่บ ไปกินก่อน บ๊ายบาย